เลิกใช้บัตรเดบิตซะแล้วคุณจะได้ Starbucks แก้วนี้ฟรี มีคนคอมเมนต์มาบอกผมว่าจะเปิดบัตรเครดิตเยอะๆทำไมให้เป็นหนี้นะครับ ใช้บัตรเดบิตก็ได้ไม่เห็นจะเป็นปัญหาอะไรเลยนะครับ แล้วก็ยินดีที่จ่ายค่ารายปีด้วยนะครับ แต่ผมบอกคุณกำลังพลาดเลยนะแทนที่คุณจะได้ Starbucks ฟรีนะครับ หลายๆคนก็กินกาแฟทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้า Starbucks อยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถประหยัดได้เดือนละหลายร้อยบาทเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอส ซี Prime นะครับ คุณสามารถไปรับ Starbucks มูลค่า สองร้อย บาท ทุกๆไตรมาสได้เลยนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งไม่เกิน แปดร้อย บาท เจ้าที่ สอง อันนี้ผมก็เพิ่งมาเริ่มใช้นะฮะ ก็คือ ยู โอ บี Preview My นะครับ Wealth Banking นะครับ อันนี้ก็ดีมากครับ คือคุณรับ Starbucks ฟรีเดือนละ สองร้อย บาทอะโดยที่ไม่ต้องใช้แต้มไม่ต้องใช้อะไรเลย แล้วเดือนละ สองร้อยอะปีละ พันสองร้อยอะและนอกจากที่เป็นแลกฟรีนะครับ ก็จะมีบัตรเครดิตอันอื่นๆนะ ที่คุณสามารถที่จะใช้แต้มเนี่ยไปแลกนะครับบัตร Starbucks อย่าง เค ที ซี นะครับ คุณสามารถใช้ แปดร้อย คะแนนนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาทที่ร้าน Starbucks อันนี้ก็โหโคตรคุ้มเลยนะฮะ เพราะปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นนักใช้จ่ายอยู่แล้วคุณจะรู้ว่า ร้อย คะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน หนึ่งร้อยสิบ คะแนนน่ะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท นี่คุ้มมากนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายบัตรเลยที่คุณสามารถใช้ส่วนลดในการซื้อ Starbucks หรือได้รับสิทธิประโยชน์ Starbucks ฟรีแค่เพียงคุณเปลี่ยนการใช้จ่ายจากใช้บัตรเดบิตธรรมดานะฮะมาใช้บัตรเครดิตนะซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆอ่ะเพราะว่าปกติคุณเติมน้ำมันอยู่แล้วนะครับปกติคุณขึ้นทางด่วนอยู่แล้ว ปกติคุณใช้จ่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้วนะครับคุณแค่เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จากเดบิตหรือเงินสดหรือการสแกนจ่าย คิว อาร์ code เนี่ยนะฮะมาเปลี่ยนเป็นใช้บัตรเครดิตแทนนะครับและเงื่อนไขที่สำคัญนะครับที่ผมเคยบอกคุณไปแล้วนะครับว่าบัตรเครดิตไม่ใช่บัตรที่สะดวกการเป็นหนี้แต่เป็นการสะดวกใช้จ่ายนะครับแล้วคุณได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีเงินก่อนแล้วค่อยใช้บัตรเครดิตไม่ใช่ใช้บัตรเครดิตทั้งๆที่ยังไม่มีเงินนะครับแล้วก็เป็นหนี้นะครับจนคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยเยอะแยะมากมายสิทธิประโยชน์มากแค่ไหนก็ไม่มีทางนะครับที่จะคุ้มกับดอกเบี้ยที่คุณจ่ายแน่นอนนะครับมีสติในการใช้เงินด้วยครับ